สวัสดีค่ะทุกคน ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาทำกิจวัตรประจำวันยามเช้านะคะ เริ่มจากปล่อยบราวนี่ออกไปขับถ่ายค่ะ และทุกๆเช้าก็จะมาเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศในบ้านนะคะ จากนั้นก็จะมาเก็บจานที่ค้างไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ บางคืนถ้ามีเวลาก็จะเช็ดเก็บทั้งหมดค่ะ แต่เมื่อคืนยังเหลือไว้บ้างบางส่วนนะคะ ก็เลยต้องมาเก็บตอนเช้า แก้วกาแฟเป็นอะไรที่ใช้บ่อย แต่ถ้าไม่เก็บก็จะคาอยู่ที่ตากอย่างนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำให้น้องบราวนี่นะคะ แล้วก็เทอาหารให้เขาไว้ทั้งวันเลย เขาก็จะทานประมาณแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ขัดห้องน้ำค่ะ นุ่นขัดห้องน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็ซักผ้าค่ะ ชุดชั้นในจะใส่ถุงถนอมผ้าแบบนี้นะคะ จะถนอมผ้าได้นานหลายปีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมอาหารเช้านะคะ มะเขือเทศนี้นุ่นเก็บมา2อาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังสดใหม่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้เหลือแค่2ลูกก็เลยจะถ่ายใส่ภาชนะอันเล็กนะคะ เป็นแก้วจะเก็บความสดได้ดีกว่าเป็นพลาสติกค่ะ วันนี้มี plan จะทำ Toasted Sandwich นะคะ อาหารเช้าเมนูง่ายๆ ที่ทำง่ายเร็ว แล้วก็สะดวกมากค่ะ วันนี้นุ่นจะทำเป็นไข่ขยี้นะคะ หรือไข่คนค่ะ บางวันก็จะทำเป็นไข่ดาวค่ะ แต่รู้สึกว่าทำเป็นไข่ขยี้แบบนี้ใช้น้ำมันน้อยดีค่ะ ลดไขมันในร่างกายได้ส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นก็จะเตรียมขนมปัง แล้วก็เอาไข่ที่ทำไว้นะคะมาใส่กับชีส แล้วก็จะประกบนำไปอบในเครื่องอบลมร้อนนะคะ ซึ่งก็จะเร็วกว่านำไปเข้าเตาอบปกติเยอะเลยค่ะ หลังๆนุ่นจะใช้เครื่องอบลมร้อนแบบนี้กับทำขนมแล้วก็แซนด์วิชบ่อยมากนะคะ ส่วนเตาอบอันใหญ่เนี่ยจะเอาไว้อบขนมอย่างเดียวเลย นุ่นว่าแยกการใช้แบบนี้น่าจะช่วยประหยัดไฟได้เยอะเลยค่ะ แผ่นรองอบอันนี้ work มากนะคะ ช่วยให้เศษอาหารไม่ตกลงไปข้างใต้ตะแกรงค่ะ แต่วันนี้นุ่นอยากให้แซนด์วิชเกรียมก็เลยเอาออกนะคะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ ระหว่างรอนุ่นก็จะมาล้างจานนะคะ ทำไปล้างไปเหนื่อยน้อยกว่าทำเสร็จแล้วล้างทีเดียวนะคะ นุ่นเป็นคนชอบล้างจานค่ะ ล้างแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างสะอาดแล้วก็สบายใจดีค่ะ ขนมปังอบได้ที่แล้วค่ะ นุ่นก็จะเอามาจัดจานแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศขวดใหม่ ไม่สำเร็จกับการเปิดค่ะ ต้องใช้ <laughs> มีดนะคะมา เจาะค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิดนะคะ ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยค่ะ กว่าจะได้ทาน ถ้าใครที่เปิดไม่ออกเหมือนกันก็ลองใช้วิธีนุ่นดูนะคะ คือใช้มีดค่อยๆแซะออก แล้วก็ใช้มือดึงออกอีกทีหนึ่ง ค่อยๆแซะไปค่ะ แบบขวดบีบแบบนี้ใช้ง่ายกว่าขวดแก้วเยอะเลยนะคะ ควบคุมปริมาณที่ไหลออกมาจากซอสได้ดีด้วยค่ะ นุ่นต้องทานอาหารเช้าทุกเช้านะคะ ติดทานแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ทานเป็นข้าวบ้าง ข้าวต้มบ้าง แซนด์วิชแบบนี้บ้าง เปลี่ยนไปทุกๆวันค่ะ ถ้าวันไหนไม่หิว อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรรองท้องอย่างเช่นโยเกิร์ตนะคะ วันไหนไม่ทานจะรู้สึกไม่ค่อยมีแรงค่ะ ตอนนี้ก็จัดใส่ถาดนะคะ ถือไปทานที่โต๊ะทานข้าวค่ะ วันนี้ฝนตกพรำๆตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดเลยนะคะ แต่ก็ดีที่ทำให้อากาศเย็นสบายไม่ร้อนค่ะ เวลาลูกไปโรงเรียนแล้วบ้านก็จะเงียบๆแบบนี้ ก็จะได้ใช้เวลาแบบนี้นะคะ ในการอยู่เงียบๆแล้วก็อยู่กับตัวเองสบายๆค่ะ ทานเสร็จแล้ว สามีก็กลับบ้านมาพอดีซื้อซาลาเปามาฝากนะคะ ก็รีบมาล้างจานของลูกแล้วก็ของตัวเองค่ะ เป็นกล่องข้าวที่ทำให้ลูกไปทานในรถค่ะ เสร็จแล้วก็มาทักทายน้องบราวนี่นะคะ
เอา <chuckles>
น้องชอบชวนเล่นค่ะ น้องชอบตุ๊กตาตัวนี้มากนะคะ เขาจะเอามาวางตรงหน้า
เอามาให้เล่นเหรอคะอูมาให้แม่เล่นตุ๊กตาเหรอคะเอาทำไงทำไงอูเอา
แล้วก็ชวนให้เราปาให้เขาเล่นค่ะ เขาจะไปเก็บนะคะ
ไปเอามาเร็ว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 เออเอามาเอามาโอ้
น้องก็จะมาชวนเล่นทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหเหมือนเขี้ยว
วันนี้ฝนคงจะตกพรำๆทั้งวันแน่เลย ก็ตอนนี้ผ้าได้แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบนะคะ ฝนตกไม่ตกนุ่นก็เอาเข้าเครื่องอบตลอดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่นะคะ